สวัสดีครับ ผมนักศึกษาฉุกเฉินการแพทย์ชั้นปีที่ สอง สุพนันท์วรพุทธิกุล วันนี้จะมาสาธิตการใช้งาน Bag Valve Mask Ventilation นะครับ ก็เริ่มแรกนะครับ เราไปถึงเนี่ยเราก็ต้องดู scene safety นะครับ ถ้าเป็นเอาอ่าถ้าเป็นการออกเคสนอกโรงพยาบาลนะครับ หมวกแมสแก๊สครบกาวนะครับ ล้างมือนะครับให้สะอาดนะครับผม อุปกรณ์นะครับ อันนี้นะครับมันก็จะมีตั้งแต่ expiratory valve นะครับ ตัวนี้ PEEP valve นะครับ ตัว self inflating bag นะครับ reservoir bag นะครับ oxygen inlet นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น one way valve กับ pressure valve นะครับ แล้วก็ตัว mask นะครับผม วิธีการเลือก mask นะครับ ก็ก็จะมี mask เด็ก mask ผู้ใหญ่นะครับ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือ เมื่อเราวางไว้ที่บนหน้าผู้ป่วยแล้วเนี่ย ตัวแมสจะต้อง ครอบปากครอบจมูกนะครับ ไม่เลยคาง ไม่ครอบตานะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็ประกอบ แมส ตัวแมสนะครับเข้ากับตัว BVM นะครับ Indication นะครับ Indication ในการใช้ BVM นะครับ ก็จะมี severe respiratory distress นะครับ respiratory arrest นะครับ cardiac arrest นะครับ หรือการทำ pre-oxygenation อ่า pre pre-oxygenation นะครับ complication นะครับ complication ที่เกิดขึ้นก็อาจจะเป็น pneumothorax นะครับ gastric retention นะครับ แล้วก็ aspiration ครับผม การใช้งานนะครับ เราต่อสาย tube ออกซิเจนนะครับ เข้าที่ ตัว inlet นะครับ oxygen inlet หลังจากนั้นนะครับ เปิดที่ สิบห้า ลิตรนะครับ per min ขึ้นไปครับผม ปิดตรงนี้ไว้ครับ เพื่อให้ตัว reservoir bag พองนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย BVM เนี่ย จะให้ เอส ไอ โอ ทู อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ถึง หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีเพื่อนใช้ต่อเยอะครับ เดี๋ยวหมด นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ นำตัวแมสนะครับมาวางไว้ที่หน้าผู้ป่วยนะครับ โดยวางให้พอดีนะครับ อย่าให้มี leak นะครับ ใช้วิธีถ้าเราคนเดียวนะครับ ใช้วิธี ซี อี เทคนิคนะครับ มือนะครับทำเป็นรูปตัว C นะครับ วางลงบนแมสนะครับ นิ้วที่เหลือนะครับ วางลงบน mandible นะครับ เป็นแบบตัว E นะครับ กดลงไปนะครับผม แล้วก็มือซ้ายนะครับ บีบแมสนะครับ บีบ ออกซิเจน บีบเพื่อให้ออกซิเจนเข้าไปนะครับ แล้วก็เพียงแค่เป็น chest move นะครับ ให้หน้าอกกระเพื่อม นะครับ บีบ สิบถึงสิบสอง ครั้งต่อนาทีนะครับ บีบตามจังหวะการหายใจของผู้ป่วย หลังจากนั้นหลังจากที่เราบีบเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่เราให้ตัวออกซิเจนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องมามอนิเตอร์สัญญาณชีพ vital sign ของผู้ป่วยต่อนะครับ ก็เราจะดูออกซิเจน sat นะครับ ออกซิเจน saturation อาร์ อาร์ นะครับ แล้วก็เป็น ความดันนะครับ แล้วก็ pulse ครับผม ครับผม ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ